ฉะนั้นความเชื่อเรื่องของไสยศาสตร์เรื่องของเวทมนต์คาถาเรื่องของขั้นตอนพิธีกรรมแล้วก็เคล็ดต่างๆที่โบราณเชื่อถือกันมาซึ่งเป็นเรื่องนอกศาสนา ไม่ใช่เรื่องในศาสนา แต่เราก็ยังเชื่อถือและยึดถือกันมาอย่างมั่นคง เอาเป็นว่าพุทธศาสนาไทยของเรานะ ถ้าไม่มีศาสนาพราหมณ์และไสยศาสตร์เข้ามาปนน่ะล่มสลายไปนานแล้ว บอกได้เลยว่าล่มสลายอยู่ไม่ได้ เปรียบเทียบดังอะไร เปรียบเทียบดังสัตว์โลกดึกดำบรรพ์ที่สูญพันธุ์ไป นะ สัตว์โลกดึกดำบรรพ์เมื่อหลายล้านปีหรือหลายร้อยหลายพันล้านปีที่สูญพันธุ์ไปเหตุเพราะอะไร ไม่ปรับเปลี่ยนตัวเอง ไม่สามารถจะปรับสภาพตัวเองหรือปรับเปลี่ยนตัวเองให้เข้ากับยุคสมัยต่างๆได้ โลกมันพัฒนาทุกอย่างมันเปลี่ยน